นี้นะครับผมเดินทางมาที่บ้านอาจารย์ออสนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาตามตัวเลขนะครับกับกุมารทองน้องดุกดิกนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับให้สี่สามสามนะครับสี่สามสามก็ไปต่างประเทศตรงๆเลยนะครับเราก็ไม่คิดว่าจะไปต่างประเทศนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านถามมาวันนี้จะมาตามให้นะครับงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวไปตามน้องดุกดิกจะให้เลขเด็ดตัวไหนนะครับท่านผู้ชม พ่อสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องดุกดิกสวัสดีครับ นะครับ วันนี้ก็นะครับมาตามต่อพ่อเสียดายเนาะพ่อเนาะ
เสียดายครับโอ้เสียดาย
อาจารย์ออสท่านเสียดายมากๆเลยสี่สามสาม
เรื่องสาม
ตรงแห้งเนาะ
ดูกันก่อน
โอ้เสียดายเนาะพ่อเนาะ
โอ้
บ่คิดว่าจะไปทางต่างประเทศ
มันบอกคิดว่าจะไปต่างประเทศเลยว่ะ
สามตัวตรงๆ
แต่ขยับไปสักสามสามเดี๋ยวสามสามอีกยังไงว่าบ่ออกบ่เบิ้ลแท้ จังไหนก็เป็นสามแปดแท้สามตัวนี้มันแท้แปดแท้ไปเถอะ
อืม ครับ
ใส่สามแปดสาม ซื้อบอกกลับอีกเล่นแปดสามตัวเดียวโคโล
อืม
เลยบอกมาสามแปดที่ห้องให้กันยากอะ
อืมเสียดายเนาะพ่อเนาะ
เสียดายกันอีก
บ่เป็นหยังเดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันไหม
มันนี่เอ้าว่ากันไหม
อ่ะ
มันนี่ของยังรอตรงนี้แล้วก็ทำเบิ่งสรุปไว้โค้งสุดท้ายเขาอย่างเชื่อนึงก็ได้
แม่นนะครับเดี๋ยวค่อยมาตามพ่ออีกรอบนึง
ว่าเอาหมวดนี้เป็นนี่ ให้เป็นแนวทางไปอ่านายเขาห้านพระ
ไปลูกไป น้องลูกดิกกำลังกินขนมนะครับท่านผู้ชมกำลังซนเลยนะครับ
ทำพิธีให้เขา
นะครับงวดนี้มาตามต่อนะครับน่าเสียดายนะครับท่านผู้ชมสามตัวตรงๆนะครับสามตัวตรงๆสี่สามสามนะครับไปต่างประเทศนะครับงวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้มาลุ้นกันใหม่นะครับกับกุมารทองน้องดุกดิก นะครับ วันนี้ก็จะเข้าฌานสมาธินะครับกับอาจารย์ออสนะครับ
เหรียญยังนี้
วันนี้จะได้เลขตัวไหนนะครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม นะครับ
เดี๋ยวทำพิธีเปิดให้เขาเพราะว่าเขายังเล็กอยู่เขายังทำพิธีเปิดเองไม่ได้ เราต้องทำพิธีเปิดให้เขา เราทำพิธีเปิดให้เขาแล้วให้เขาเข้าเองเขานั่งเอง ไหว้พระเขา เอาไหว้ดีๆ อิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามิอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสาธุสาธุ อ่ะยกไปนั่งขึ้น เออยกไข่ขึ้นเลย ทำพิธีขอเลยบาดนี้ <coughs> เอา ตั้งจิตอธิษฐานเอาดีๆนะ ให้ได้สามตัวตรงๆ สาธุภริตวานเมตังสมิตาปะทันตาอาวิชิตากิตาปริตังมนันโต สาธุสักเคกาเมจารุเปสริสิขรตเตจันทาริเชวิมาเน วิเปราเทจะคาเมตโรนาคาเนจาวาตุหิเชเต โอมาจยันตุเทวชรธราวิสเมยคาคันพันธนาคา อิทันตาสันติเตยังวิวรจนังสาภาโอเมสุนันตุธรรมสวนกโรยมทันตาธรรมสวนกโรอายมทันตาธรรมสวนกโร อายมทันตาสาธุเด้อเทวบุตรเทวดา มีคนปกปักรักษาอยู่พรมยมราชคุณครูบาอาจารย์นิมนต์ ส่งเสริมซอยลูกซอยหลานลูกหลานที่ได้มาทำพิธีขอเลขนกกุมาร ขอให้คุณครูบาอาจารย์จงเปิดทางให้กุมารเขามาบอกสามตัวตรงๆในหมวด และที่หนึ่งท่านว่านี่ สาธุเด้อขอให้เป็นจริงคุณครูบาอาจารย์ใจดี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุวันทิตวะอาจาริยังภวะทะระคัจฉามิสัพพธัมมาปัสสิทธิเมสัพพะอันตรายังวินาสันติสัพพสิทธิภวันตุเมเอหิคทังปิยังกโยทิสปาโมขังอาจาริยังเอหิเอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะนามาสิตวาอิสิสิทธิโรกนาถังอนุตตรังอิสิจพันธนังสัตตาอหังวันทามิตังอิสิสิทธิเวสมะอาอุอธิกมุรังกวิเทวานา มหาสตาอุอุอะอะมะมะมันตาอุสาวามหามันตังมาอาอุโตปัจเจยยังอังการาเสวราชิโนตารินิอัคคลานิชาตานิ อุนาโรมาปัณณชายเตนะโมพุทธายาสัตถุโนพุทโธการปิถุนาทางอุปนานาภมสัพตินามาติกัมเปสวะคโต ปัจจปทุมังทิสวานะโมพุทธายาวันทานังสิโรมิพุทธเทวันจานาราเตภมเทวตาหัตยัง นารยาตันเจวะสัพพกัมมาปะสิทธิเมพุทธังวันทิตวาข้าพเจ้าไว้แล้วซึ่งพระพุทธคุณังธัมมังวันทิตวาข้าพเจ้าไว้แล้วซึ่งพระธรรมคุณังสังฆังวันทิตวาข้าพเจ้าไว้แล้วซึ่งพระสังฆคุณังอันหนึ่งข้าพเจ้าขอรัตนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าอีกทั้งคุณบิดามารดาคุณอุปัชฌาย์ครูอาจารย์คุณพระฤาษีนารอคุณพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีปรายะคุณพระฤาษีตาวัวคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีกัสสปะคุณพระฤาษีไตรภพคุณพระฤาษีทัศนมงคลทั้งพระเพชรรู้กันและนักศิษย์วิทยาอีกทั้งพระธรณีนางพระคงคาพระเพลิงพระพายพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าเธอจึงมาประสิทธิ์พระพรชัยแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาทั้งหลายทั่วผืนปัฐพีอนพระฤาษีทั้งร้อยแปดตนมาดาลดลด้วยสรรพพิษและวิทยาพระครูบาพระครูเฒ่า ครูพักและอักษรสถาพรกรรมสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าในกาลบัดนี้เถิดอิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้าย ขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมป่าขอเชิญพญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวานขออัญเชิญพระกาศเสด็จมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดเมื่อใดภูมิใดภายใดจะได้เบียดเบียนมีทายจะได้ประมาทพลาดพลังขออัญเชิญคุณครูแต่หนหลังว่าเรือสีทั้งร้อยแปดตนเดชะครูบาทิยาเลือดลั่งคุณครูอยู่ในธรรมจงช่วยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าพุทธังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ธัมมังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์องคุรุเทวนามามิข้าพเจ้าขอยอก่อนทุรี โดยยินดีเคารพคำนับนบผู้เฒ่าแต่ก่อนเก่าและปัจจุบันผู้เลขและผู้ยันผู้วันและผู้ยาผู้ตำราผู้ตำราผู้เหตุมงคลคาถาผู้นโมกอขอและกอกาผู้อักขระของไทยจนจบหมดที่ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนศึกษามาข้าพเจ้าขออัญเชิญครูบาที่ยานทั้งหลายนั้นอัญเชิญมาชุมนุมประชุมกันณสถานที่อันเป็นมงคลที่นี้โดยเถิดสาธุสาธุอุกาสาอุกาสาข้าพเจ้าจะขอดวงแก้วดวงดีดวงปิติดวงพิเศษนำครูบาอาจารย์นำองค์สัมมาสัมปัญญูโคดมเจ้าพระอรหันตาเจ้าพร้อมข้าพเจ้า ขอไหว้พญาอินทร์พญาพรหมทุกๆองค์ทุกตนขอให้มานิยมสมพรให้แก่ข้าพเจ้าในกาลบัดนี้ก็ข้าเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุนิพพานะปัจจโยโหตุนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุเด้อครูบาอาจารย์ลูกหลานมามีผู้พ่ายถวายขันธ์ขันแปดพร้อมปัจจัยสิบสองบาท มีผ้าขาววาหนึ่ง ลูกหลานที่ได้ทำการขอโชคขอลาภนำกุมาร ไข่ที่อยู่ในนี้หรือทั้งกุมารทองอยู่ในนี้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้ขอให้คุณครูบาอาจารย์จงเปิดทางเปิดหูเปิดตาให้กุมารน้อยมาบอกเลขบอกเบอร์บอกโชคบอกลาภประทานให้ลูกให้หลาน สาธุเด้อขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาครูบาอาจารย์สาธุอ้าววางลงลูก อ้าวสวดให้ได้สามจบนะย่างขี่ไล่ ย้ำเข้ามาอีกเออเอาตรงๆเออสวด ถ้าสวดแล้วก็เป่าเป่าลมไปใส่ขันเด้อ นั่นล่ะวานะโมสามจบแล้วก็สวดคาถา เอานั่งสมาธิเอาดีๆเดินเข้ามา นั่นกุมารไข่อยู่ข้างหลัง
อืม
นั่นแหละเขาอยู่ห่าง
ครับ
กุมารไข่เอ้ย บอกน้อง บอกสามตัวเป็นแมนเด้อ
ครับพ่อ
เครื่องบดครับ ปิดไฟก่อน เปิดไฟข้างนอกเนาะเอาเอาปิดไฟก่อนตัวนี้เนาะเออ
แต่ว่าบ่เห็นเด้อพ่อ
เห็นบ่
บ่เห็นครับ
ไม่ค่อยดี
แม่นไปเปิดไฟเดี๋ยวได้
เปิดไฟมันสิทางเขาเลยคือเอา
อืมครับบ่เป็นหยังเนาะ ทำสมาธิดีๆเด้อน้องลูกเด็ก กุมาร กุมารทองขอสามตัวตรงๆ เอาแม่ลองปิดไฟหน่อยแม่ อืม
เออเดี๋ยวก่อน เออ เออไม่ทำอะไร เอาข้างใน อยู่อย่างถึงว่ามันแบบนี้ เดี๋ยวไปข้างบนสามตัวบนก็ผมจะได้ ผมจะทำนี้ ผมใส่อะไร เลยมาเลย
ไปทางอื่น
สมาธิให้ได้แน่นๆ หายใจเข้าออกลึกๆพุทโธพุทโธหน้ากันออกไปเด้อกุมารไข่เอ้ยบอกพ่อให้ตรงๆเด้อลูก
แม่นๆเด้อ
เอาให้แม่นๆเด้อเอาให้นิ่งๆแม่นๆจับให้อยู่
สิได้มีเงินซื้อน้ำแดงตัว
เออสิได้มีเงินซื้อน้ำหวานน้ำแดงให้อยู่ให้กินเด้อ
ของเหลือสิได้เนาะ
อืมกุมารไข่ก็ดีกุมารทองก็ดีมาให้เบิด เดินมาให้เบิดสุผู้สุคนได้มาซอยกันบอกเบิ่ง
สองแปดศูนย์
บอกอีกเบิ่งดู
สองแปดศูนย์
กุมารทองกุมารไข่
ถามมาพ่อ
กุมารไข่
กุมารไข่อย่าตั๋วพ่อนะ ไปต่างประเทศหรืออยู่ในไทย
อยู่ในไทย
อยู่ในไทย
โอ้วันนี้ให้ไทยท่านผู้ชมเอ้ยเป็นบุญมาแต่บ่กุมารไข่
เอาเอาให้ชัดเจนเด้ออย่าตั๋วเขานะ
แท้
ตั๋ว เอฟ ซี บ่ได้เด้อลูก ตั๋ว เอฟ ซี เขาบ่ได้เด้เขามีใจศรัทธาเขามีอันนี้เขาคงยังมาหาเด้กุมารใครอยากได้หยัง
น้ำแดงกับของเล่น
ของเล่นของเล่นสิเอาหยังเดี๋ยวเสียบอกให้ เอฟ ซี เขาซื้อของเล่นมาให้ขอให้มันถูก
เอา
กินแล้วนี่บ่
เอากินน้ำแดงมึงดูลูกเออกินน้ำแดงเออกินน้ำแดงเลย
ของเล่นอยากได้หยังลูก
อยากได้รถ
รถจั่งใด
รถดำกับรถแมคโคร
รถดำกับรถแมคโคร
บอกบอกให้ตรงแท้นะ
เออ ต้องถูกนะถ้าว่าถูกบ่บ่ได้นะเออ
อย่าตั๋วแม่เด้อ
อ่า พวก เอฟ ซี เขามาเบิ่งเขามาหลายแท้เด้มื้อนี้อย่าตั๋วเขานะ
แม่นแท้ตัวเนาะ
แม่นแท้บ่
แท้
อืมแท้นะอืม
ของไทยเนาะ
เออเอาแต่ว่าจังซั่นขอร่างให้น้องคืนมานี่
<laughs>
ช่วงอะไร อ่าลาพระดิ อ่าลาพระเออกราบลาพระอรหัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวันตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปะฏิปันโนภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆังนะมามิ
อืม อ่าเสสังเพิ่นเท่านั้นเสสังก่อนนั่น นั่นเสสังก่อนนั่น
สีสังมังคลายาจา
เออ
นะครับท่านผู้ชมนะครับ ได้ยินชัดนะครับ
นั่งเพิ่นเว้าอยู่พุ่นหันหน้าไปหาเพิ่นพุ่น
ทางช่องจะไม่เขียนตัวเลขนะครับ เพราะว่ากุมารบอกแล้วก็คือบอกนะครับฟังชัดๆในคลิปเลยก็คือสองแปดศูนย์นะครับท่านผู้ชมตอนแรกเราเลขบัญชีของลูกติ๊กมา
อืมหัน
กับเบอร์โทรอาจารย์ออสนะครับเพราะว่า
เออหันหน้าไปหาเพิ่นเออ
เอฟ ซี นะครับหลายๆท่านก็มีโชคนะครับงวดที่แล้วก็คือ กุมารทองน้องลูกติ๊กให้ไปสี่สามสามนะครับ ก็ไปต่างประเทศมี เอฟ ซี หลายท่านได้โชค แต่ว่าวันนี้นะครับ ก็ จะลงเป็นเป็นเลขบัญชีนะครับ ของอาจารย์ออสนะครับ แล้วก็เบอร์โทรด้วยเผื่อ เอฟ ซี นะครับอยากจะช่วยค่าขนมนะครับกับน้องลูกดิ๊กนะครับพอได้ไปโรงเรียนนะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นทุนเล็กๆน้อยๆนะครับตามศรัทธานะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด แปด แปด เจ็ด เก้านะครับส่วนหมายเลขบัญชีธนาคารก็คือออสสารางามนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ หก สอง ห้านะครับเป็นของธนาคารออมสินนะครับท่านผู้ชมนะครับฟังชัดๆฟังดีๆนะครับกุมารทองไอ้ไข่น้องลูกดิ๊กนะครับ เผยตัวเลขแล้วสามตัวตรงๆนะครับแล้วก็เน้นย้ำไปที่ รัฐบาลไทยด้วยเนาะเนาะเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้วันนี้ดีใจแต่ว่า งวดก่อนนะว่าได้ถามกุมารทองเนาะว่าไปไทยหรือไปต่างประเทศโอ้ยเสียดายไปต่างประเทศสามตัวตรงๆเลยสี่สามสาม
ไปไทยไปทางเดียว สีน้ำตาล
งวดนี้ของรัฐบาลไทยนะครับเผยตัวเลขชัดเจนแล้วนะครับนะครับท่านผู้ชมนะครับตั้งใจฟังดีๆเพราะว่าเป็นเคล็ดนะครับกุมารทองบอกก็คือบอกเราจะไม่เขียนตัวเลขลงในกระดาษนะครับท่านผู้ชมอ่ะโอเค
อืมอ่าบัดนี้ครับ
นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์ออส
ครับ ครับอืม
แล้วก็น้องดุ๊กดิ๊กมากๆเลยนะครับวันนี้มาเข้าฌานสมาธิแล้วก็ ปล่อยแนวทางตัวเลขให้กับ เอฟ ซี นะครับถ้า เอฟ ซี มีโชคก็ติดต่อมาได้เลยเบอร์อาจารย์ออสแล้วก็เบอร์บัญชีธนาคารนะครับสำหรับ
อ่า ขอลาเพิ่นบัดนี้สาธุทุกคนทุกคน เอฟ ซี ทุกคนสาธุเด้อบัดนี้ขอให้โชคให้หมานสุขทุกคนสาธุ
สาธุ